สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ วันนี้ข่าวสารการรับสมัครงานท่านที่สนใจจะสมัครของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โอกาสมาถึงแล้วนะครับ เนื่องจากมีการเปิด รับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการทั่วไป แล้วก็รับมากด้วยนะ รับมากถึง 76 อัตรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในหน้าตาของประกาศกันดีกว่านะ เป็นประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ รับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งต่างๆ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ผมจะคุยสาระสำคัญให้ท่านนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครเนี่ย อัตราที่ว่างที่จะจัดจ้าง 76 อัตรานะครับ ไม่น้อยเลยนะ เริ่มต้นที่กลุ่มงานบริการนะครับ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 2 อัตรานะครับ เจ้าพนักงานธุรการ 3 อัตรา เจ้าหน้าที่การเกษตรนะ 4 อัตรา แล้วก็เจ้าที่การเงินและบัญชี 22 อัตรา เจ้าที่บันทึกข้อมูล 1 อัตรานะครับ แล้วก็กลุ่มงานเทคนิคทั่วไป เจ้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 1 อัตรา ช่างประปา 1 อัตรา ช่างสำรวจ 1 อัตรา นายช่างสำรวจ 4 อัตรา พนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดเบา 1 อัตรา พนักงานวิทยุสื่อสาร 1 อัตรา กลุ่มงานถัดไปเป็นกลุ่มงานบริหารทั่วไป นักวิชาการป่าไม้ 8 อัตรา เจ้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ 4 อัตรา เจ้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน 1 อัตรานะครับ นักทรัพยากรบุคคล 1 อัตรา นักวิชาการเผยแพร่ 1 อัตรา นักวิชาการพัสดุ 1 อัตรา และกลุ่มงานสุดท้ายคือกลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ 13 อัตรา วิศวกรโยธา 1 อัตรา และก็สัตวแพทย์ 5 อัตรานะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งอัตราว่างที่จะบรรจุที่ไหนเนี่ยเขาจะแนบท้ายไว้ที่เอกสารหมายเลข 1 เห็นไหมครับ ก็ต่อจากท้ายประกาศเนี่ยแหละ ซึ่งท่านต้องดู เพราะมันจะบอกว่าคุณสมบัติจบอะไรมาเงินเดือนเท่าไหร่ ถ้าสอบได้เรียกบรรจุจะไปบรรจุที่ไหนนะสำคัญนะ ท่านต้องดูทีละตำแหน่ง แล้วดูคุณสมบัติตัวเองครับว่าท่านจบวุฒิอะไรมาตรงหรือเปล่านะ แล้วก็เลือกเอา1อย่าง1ตำแหน่งนะครับ เพราะสมัครได้แค่1ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ วันเวลาในการสมัครนะครับ ก็จะมีการรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 65 ถึง 6 พฤษภาคม 65 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ก็เปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า DNP thaijobjob.com ที่หัวข้อพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ แล้วกรอกใบสมัครเสร็จแล้ว อัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกและแว่นตาสีดำนะ ท่านก็เลือกรูปภาพท่านให้มันสวยๆหน่อยนะ ถ่ายมาไม่เกิน 1 ปีนะครับ ก็อัปโหลดลงไป แต่ต้องเป็นไฟล์รูปภาพนะนามสกุล JPG นะครับ ขนาดไม่เกิน 1 เมกะไบต์ ผ่านระบบรับสมัครออนไลน์นะครับ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องก่อนยืนยันเพื่อส่งใบสมัคร เช็คดูให้ดีโดยเฉพาะ ชื่อนามสกุลอย่าให้ผิด พอผิดมันแก้ไขลำบากนะครับ ถ้าหากยื่นใบสมัครแล้วเนี่ยจะไม่อนุญาตให้แก้ไขหรือสมัครใหม่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น อ่านให้มันดีให้มันครบถ้วนนะครับ อย่าให้มันสะกดผิดนะ แล้วก็ระบบจะกำหนดแบบฟอร์มการชำระเงิน ท่านก็ปริ้นออกมานะครับในกระดาษ A4 นะ ถ้าไม่มีเครื่องปริ้นท่านก็เซฟไฟล์ไว้ก่อน ปริ้นมาแล้วท่านก็ไปเสียนะครับ เสียค่าสมัคร ก็ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่เอ่ย 330 บาทนะครับ ธนาคารกรุงไทยจะ walk in ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือจะผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กก็ได้ หรือจะเป็นตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยก็ได้เช่นเดียวกัน มีให้เลือก 3 ช้อย ท่านก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะที่มันสะดวกกับท่านเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ชำระ ค่าธรรมเนียมการสอบเนี่ย พอท่านชำระท่านจะได้เลขประจำตัวนะ คือถ้าสมัครทิ้งไว้แล้วไม่ชำระเงินเนี่ย เลขประจำตัวท่านก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้เลขประจำตัวท่านอยู่ในลำดับต้นๆ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ไป ชำระค่าธรรมเนียมให้เรียบร้อยนะครับ ระบบจะ ออกเป็นเลขประจำตัวสอบให้ท่านตามลำดับการชำระค่าธรรมเนียมสอบนะ และสามารถตรวจสอบและพิมพ์ใบสมัครที่มีเลขประจำตัวสอบได้ทางอินเทอร์เน็ตก็เว็บไซต์เดียวกันครับ dnp.thaijobjob.com ซึ่งผมแนบไว้ด้านล่างของ คลิปนี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป 20 พฤษภาคมนะครับ ท่านก็สามารถที่จะปริ้นออกมาได้นะ เงื่อนไขการสมัครก็บอกไว้แล้วนะครับ ว่าสมัครได้เพียงแค่1ตำแหน่งเท่านั้น แล้วก็ถ้าเลือกสมัครและชำระค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้เลยนะ ที่สำคัญคือต้องตรวจสอบคุณสมบัติของท่านให้ดีครับว่าวุฒิท่านตรงหรือเปล่านะ มีหัวข้ออะไรน่าสำคัญอีกการประกาศรายชื่อนะ ผู้มีสิทธิ์ที่จะสอบข้อเขียนเขาจะประกาศรายชื่อภายใน 20 พฤษภาคมนะครับ เว็บไซต์เดียวกันนะ หลักเกณฑ์และวิธีการเลือกสรรนะครับ ก็เดี๋ยว ท้ายประกาศจะมีเอกสารหมายเลข1ท่านก็ต้องดูตำแหน่งของท่านว่าเขาสอบอะไรบ้างนะแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับดูให้ดี ดูตำแหน่งของตัวเองที่สอบแหละ แต่เกณฑ์การตัดสินเนี่ยคือ ไม่ต่ำกว่า60%ไม่ว่าภาคขอหรือขอนี่คือมาตรฐานของหน่วยงานราชการอยู่แล้วนะครับ สอบ ประเมินความรู้ความสามารถเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า60%นะครับสัมภาษณ์ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่านะครับ เอกสารหลักฐานที่ต้องใช้แสดงตนในการเข้าสอบประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะครั้งที่1ที่ท่านจะสอบข้อเขียนเนี่ย เขาให้เอาเห็นไหมครับ 8.1 เนี่ยเป็นบัตรประจำตัวประชาชน บัตรเจ้าที่ของรัฐก็ได้นะหรือว่าใบขับขี่ก็ได้ที่สำคัญต้องมีรูปถ่ายนะมีลายมือชื่อแล้วก็มีเลข13หลัก ระบุให้ชัดเจนและยังไม่หมดอายุด้วยนะ ต้องเป็นฉบับจริงด้วยนะครับห้ามมาถ่ายสำเนาไปนะ ก็ถ้าท่านมีบัตรประจำตัวประชาชนท่านก็จบเลยนะใช้บัตรนี่แหละ แล้วก็ท่านต้องปริ้นใบสมัครออกมานะครับที่มีรูปถ่ายท่านน่ะ มีรูปถ่ายมีเลขประจำตัวนะครับแล้วก็ลงลายมือชื่อในใบสมัครให้ครบถ้วนนะ ต้องมีทั้งสองอย่างนะครับถึงจะให้เข้าห้องสอบไม่งั้นเดี๋ยวถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ จะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบเด็ดขาดเห็นไหมครับ ส่วนหลักฐานที่ต้องยื่นวันสัมภาษณ์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยว ให้ผ่านข้อเขียนก่อนนะครับ อย่างอื่นก็เป็นหน้าที่ของท่านละผมอำนวยความสะดวกให้ท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวแนบไฟล์เดี๋ยวแนบลิงก์ให้ท่านท่านเข้าไปปริ้นใบสมัครออกมาแล้วก็ตรวจสอบดูให้ดีเห็นไหมด้านท้ายจะให้ดูนะครับ ด้านท้ายประกาศเขาจะ ไล่เรียงมาทีละตำแหน่งเช่นเห็นไหม01ก็ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี อัตราค่าตอบแทน 13,800 ว่าง2อัตราว่างที่ไหนบ้างก็ว่างที่เชียงรายเห็นไหมครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่15เชียงรายอัตราว่าง1อัตราแล้วก็ว่างที่สาขาแม่เสรียงอีก1อัตรารวมแล้วเป็น2อัตราเห็นไหมท่านจะสมัครอะไรท่านต้องดูอนาคตด้วยถ้าท่านสอบได้ ท่านต้องไปบรรจุที่นั่นนะ ท่านดูให้ดีนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะ มีข้อจำกัดในเรื่องของการอยู่อาศัยในอนาคตไม่อยากอยู่ไกลบ้านเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะ มิฉะนั้นแล้วสมัครแล้วก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ท่านใดที่ตั้งใจนะขอให้เตรียมตัวให้พร้อม และขอให้ทุกท่านนะสมกับที่ท่านตั้งใจขอให้สอบได้ทุกคนนะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามา ดูตำแหน่งว่างแล้วก็เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอบคุณนะขอให้ทุกคนที่ตั้งใจได้ทำงานในหน่วยงานของราชการหรือบางคนนะครับที่ตั้งใจสอบข้าราชการ ให้ได้เป็นข้าราชการทุกคน ขอบคุณมากครับ